ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี้นะวันพุธที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มกราคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก แปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์ พี่น้อง แปดศูนย์แปดศูนย์ <laughs> เออ ครับเลขล่างก็ออก เจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะ เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นเพิ่น นะครับ สามเจ็ดบ่ครับ แต่ว่าเลขออกเจ็ดสามล่าง ครับ เอาก็ถือว่าไผโชคไผหมานก็ดีใจนะครับเด้อ ครับไผบ่โชคบ่หมานก็ มาตามกันต่อเนาะครับพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย นะครับ รู้สึกว่าจะได้มากตัวเก่าเลยพี่น้อง ก็สิมีเปลี่ยนๆได้จากตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะส่งมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ วันศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบหกพี่น้อง สองห้า หกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับเนาะ บนล่างวิ่งรูด สองกับสามไม่ว่าพี่น้อง สองกับสาม หกเจ็ดแปดนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็จะมี สาม สามหก สามเจ็ดไม่ครับพี่น้องสามเจ็ด แต่ว่าเลขออกเจ็ดสาม เจ็ดสาม สามเจ็ด สามแปด ครับ หลักสอง สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ ก็สิมี ตัวกันเบิ้ลน้ำพี่น้องพี่น้องเนาะ ให้มามีกัน กันเบิ้ล สองสองสามสามนะครับ แต่ว่าตัวเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ว่าที่สำคัญนะครับอย่าลืม ครับมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบหกมกราคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับส่วนเลขจับคู่กับหกเจ็ดแปดพี่น้องเนาะ สามหกสามเจ็ดสามแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดกัน เบิ้ลกันเป่าเนาะพี่น้องเนาะสองสองสามสามนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับพี่น้องจักพ่อแต้มเว้าฮอดไสบ่มันมีสายเข้า ก็เลยค่าเว้าอยู่ <laughs> เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับเอา <laughs> พ่อแต้มขอให้เข้าปังๆอยู่เด้องวดนี้ ครับที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะมักตัวใดชอบตัวใดนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม